สวัสดีครับ ผมโยอัมแชร์นะครับ และนี่ก็คือรายการ Spy Chef สืบสูตรลับนะครับ วันนี้ตื่นเต้นมาก ๆ เพราะว่าเป็นครั้งแรกนะครับ ที่เราจะมาสืบสูตรลับขนมหวานกัน และก็แน่นอนว่า Spy Chef เราจะไม่พาไปสืบขนมหวานแบบธรรมดาแน่นอน เราจะพามาพบกับขนมหวานแบบสไตล์ฝรั่งเศสแท้ๆและที่สำคัญเป็นขนมแบบ edible art edible art แปลว่าอะไร edible แปลว่ากินได้ art แปลว่างานศิลปะ ศิลปะที่กินได้จะเป็นยังไง ตามเข้ามาดูเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชฟเปเปอร์โยงนะครับ จริง <laughs> ไม่ต้องแนะนำเพราะว่าเราเคยทำงานด้วยกัน ซึ่งอยากจะเล่านิดนึงว่า Spy Chef เนี่ยปกติเราจะไปอาหารคาวซะส่วนใหญ่ วันนี้เป็นเทปแรกเลยที่เป็นขนมที่เป็นอาหารหวาน พอนึกถึงขนมหวานเนี่ยนึกถึงเชฟเปเปอร์คนแรกเลย อยากจะบอกว่าอยากจะมาที่นี่นานมากแล้ว แต่ว่าปัญหาคือจองยากมาก คือจองยากมากจริงๆแล้วงานน่ารักมาก เอางี้ถามนิดนึง Easy คือหลายคนอ่าน ICI ไอไส้อีไส้อะไร
ค่ะ
easy ใช่ไหมครับ easy แปลว่าอะไรฮะ
อิซิค่ะ อิซิแปลว่าที่นี่ในภาษาฝรั่งเศส
easy easy มันคล้องเสียงกับคำว่า easy แปลว่าง่ายด้วยใช่ไหมเหมือนอยากให้เข้าถึงง่าย
ใช่ ค่ะ
สบายสบายแบบหน้าตาเป็นมิตรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
easy เนี่ยคือเราจะขายขนม ซะส่วนใหญ่ก็คือพูดง่ายๆเป็นขนมเนาะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นสไตล์ไหนฮะ
ส่วนใหญ่เราจะเน้นเป็น base จะเป็นขนมฝรั่งเศสแต่ว่าหลังจากนั้นเหมือนเราก็จะแบบเติมแต่งแบบว่ารสชาติไทยๆหรือว่าบางทีเป็นของเอเชียหรืออะไรอย่างนี้เข้าไปก็แล้วแต่ค่ะ
อืม หลายคนที่เคยมาทานน่ะเขารีวิวกันเยอะมากหรือ ขนมที่เนี่ยหน้าตาน่ารักมาก บางทีอาจจะเป็นแบบธีมแบบเมนิทานมากเป็นแบบการเดินทางบ้างเป็นอะไรเงี้ยทำไมถึงอยากทำขนมให้เป็นธีมมา
ก็จริงๆเหมือนอยากสร้างเรื่องราวให้กับขนมของเราเหมือนให้คนมาทานเรารู้สึกว่าไม่ได้แค่อร่อยอย่างเดียวแต่เหมือนได้รับประสบการณ์ได้รับความสนุกสนานแบบ
อ่าอ่าอ่า อืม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 
มีอารมณ์ร่วมไปกับขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็น่าสนใจมาก แต่ว่าทำแบบเนี้ยคือหลาย ๆ คนเขานิยามว่า edible art edible art นี่คืออะไรครับ
เวลาสำหรับคนทำขนมแล้วอะค่ะพื้นฐานเบื้องต้นเลยคือการทำขนมให้มีรสชาติที่ดีซึ่งเราคิดว่าเราจะทำยังไงให้เราแตกต่างจากคนอื่นเปอร์ก็เป็นคนที่แบบชอบวาดรูปหรือว่าชอบแบบศิลปะนิดหน่อยอะไรประมาณนี้ก็เลยเหมือนอยากที่จะเอาให้ขนมของเราอะค่ะมีความเหมือน edible art เหมือนศิลปะที่สามารถทานได้อยากให้ดูแล้วรู้สึกว่า เรามีอารมณ์มี emotional กับขนมของเราเราก็จะต้องดีไซน์ออกแบบมันมาก่อนว่าหน้าตาจะเป็นแบบไหน layer ข้างในจะเป็นแบบไหนมี
อืมอืมอืม
texture อะไรบ้าง
อืม
มันก็เปรียบเสมือนแบบผลงานชิ้นหนึ่ง
อืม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 
ที่สามารถทานได้ใช่ค่ะ
กินได้ พอเป็นอาหารพอเป็นขนมหรือว่าเป็นของกินเนี่ย โอเคหน้าตาสวยแล้วแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับอาหารก็คือรสชาติสิ่งสำคัญที่สุดของเชฟเปเปอร์คือรสชาติยอดเยี่ยมมากการผสมผสานสุดยอดมากพูดตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพ วันนี้เรา ตามสไตล์ของ Spy Chef ก็คือจะขอเข้าไปสืบสูตรลับในครัวด้วยว่า signature ของ Easy เนี่ยทำยังไงอันนี้เข้าไปดูได้ไหม
ได้ค่ะ
วันนี้ทำอะไรกันดีครับวันนี้
ก็วันนี้จะมี2ตัวนะคะ จะมีตัวแรกเป็นปลาดาวหรือ starfish ค่ะ
โอเคอันนี้คือ signature
ใช่ แล้วก็อันที่2จะเป็นThree Little Pig หรือว่าหมู 3 ตัว
หมู 3 ตัวโอเคยอดเยี่ยมมากเพราะว่าคือคนไม่เคยทานจะนึกรสชาติไม่ออกว่าเอ๊ะสีเหลืองอาจจะเป็นรสอะไรว่าสับปะรดไหมหรือว่าจะเป็นส้มหรือยูสุหรืออะไรเงี้ยหมูก็นึกไม่ออกจริง
ใช่ อือฮึ ค่ะ
แล้วก็วันนี้เรามีวัตถุดิบชั้นเลิศมาให้เชฟเปเปอร์ลองดูด้วยเดี๋ยวไปดูในครัวกันไหมฮะ
ได้เลยค่ะ
ไปครับผม วันนี้เราทำเมนูอะไรครับ
จะมี Three Little Pig ค่ะ เป็นลูกหมู3ตัวค่ะ
โอเคเดี๋ยวก่อน Three Little Pig หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกับการเป็นนิทานคลาสสิกถามนิดนึงทำไมต้องเป็นเมนูนี้ต้องเป็นรูปร่างหน้าตานี้ครับ
เราทำเป็นคอลเลกชันชื่อว่า Once Upon a Time ก็คือจะเป็นรวบรวมนิทานแบบสมัยเด็กๆ
อ๋อโอเค คลาสสิก
ใช่
แล้วรายละเอียดของเมนูมันส่วนประกอบอะไรบ้างครับ
ก็ตัวหลักที่สำคัญเลยก็คือตัวแป้งชูที่เราจะทำกันในวันนี้
โอเค
แล้วก็ข้างในจะเป็นลูกหมูจะเป็นสตรอเบอรี่มูสค่ะ มันจะได้เป็นสีชมพูแบบว่าน่ารักน่ารัก
อ๋อใช่ก็คือเป็นชูเป็น pâte choux แล้วก็เป็น
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
มูสสตรอเบอรี่นั่นเองแล้วก็ทำเป็นรูปหมูสามตัวน่ารักมากวันนี้เรามีวัตถุดิบพิเศษมาให้เชฟเปเปอร์ด้วยซึ่งวัตถุดิบพิเศษของเราวันนี้เหมาะกับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
pastry chef อย่างเชฟเปเปอร์มากก็คือไข่ แต่วันนี้ไม่ใช่ไข่ธรรมดาเพราะมันคือไข่สด CP
อืม
มันเป็นไข่สดที่แบบว่าพิเศษมากๆไข่สดเนี่ยเขาจะมีเกรดของเขาแต่ว่าอันเนี้ยคือเกรดเขาได้ถึง AA แล้วก็ตามมาตรฐาน
อืม
USDA เลย เชฟอาจจะยังไม่เชื่อว่าที่ผมเตรียมมามันสดยังไงนะครับมีวิธีพิสูจน์ง่ายมากก็คือตอกเลย อย่างนี้ ยังธรรมดาใช่ไหมแต่ไข่ที่สดจริงๆโดยเฉพาะไข่ไก่สด CP ที่ ระดับเกรด AA เนี่ยเขาทำอย่างนี้ได้ด้วยครับ จีบขึ้นมาได้เลยเพราะว่า เคล็ดลับก็คือเยื่อหุ้มไข่เขาแข็งแรงมากนั่นคือหมายความว่าไข่เนี่ยสดจริงๆนี่แหละครับที่ผมเตรียมมาให้
อืม
Amazing มากงั้นผมถามนิดนึงปกติเราเตรียมวัตถุดิบเนี่ยไข่มีส่วนสำคัญเยอะไหมครับในการทำขนม
เรื่องความสดของไข่อะค่ะ สีอย่างที่เห็นเนี่ยไข่ค่อนข้างแบบมีความสีออกส้มเลย มันจะทำให้ขนมเนี่ยแบบมีสีสวย
ครับ
ความสดของไข่อะช่วยให้ขนมเนี่ยขึ้นฟูได้ดีค่ะ
อ๋อโอเค
มันเป็นตัวสร้างโครงสร้างของกับขนมค่ะ
ก็คือไข่ที่สดไข่ที่ดีจะช่วยทำให้โครงสร้างของขนมดีขึ้นก็คือมันจะฟูง่ายโอเควันนี้เราเริ่มกันเลยครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่นี่เลย
ผมช่วย
ตัวนี้จะเป็นนมกับน้ำค่ะ
นมโอเค ได้ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่เนยลงไปพร้อมกันเลยค่ะ
โอเค เราต้มนมก่อนตามด้วยเนย
ค่ะ แล้วก็
อันนี้เป็นเนยปกติไม่เค็ม
ใช่ไม่เค็มค่ะเนยจืด
ไม่เค็ม โอเค
แล้วก็เกลือกับน้ำตาล
เกลือน้ำตาลผสมกันแล้วโอเคเราก็คือต้มนมกับเนยให้ เนยละลายไปกับนม
แล้วก็อันนี้คน
ถือวิสาสะมาเป็นผู้ช่วยเชฟเปเปอร์1วัน หลายๆท่านอิจฉานะฮะเพราะว่าหาโอกาสนี้ยากมากจริง เราผัดให้เป็นไงฮะ
อันนี้ต้องคนให้เข้ากันให้ไม่มีเม็ดแป้งเลยค่ะ
ให้เข้ากันเลยเนาะ เราปกติเราทำของเหลวก่อน
ค่ะ
แล้วค่อยใส่ของแห้งใช่ไหมฮะ
ใช่
ประมาณนี้ นี่เราก็ได้ประมาณนี้นะฮะแล้วเราใส่ไปในมิกเซอร์
ค่ะ
เย่ โอเคเราก็ใช้ตะกร้อแบบนี้ ใช้หัวใบพายใช้เร็วใช้ความเร็วเป็นไง
อันนี้เราแค่ตีเพื่อให้เย็นเร็วขึ้นใช่
ให้มันเย็นลง
ให้มันเย็นลง เพื่อที่เวลาเราใส่ไข่ลงไปไข่มันจะได้ไม่สุก
ไม่สุก ค่อยๆผัดค่อยๆใส่นะฮะ
ค่ะ
ปึ๊บ อันนี้ต้องลดความเร็วไหมฮะไม่ต้องเนาะ
ได้อยู่ค่ะ
มานี่คือแป้งชู
ค่ะ
ที่ผ่านการ mix กับไข่ไปแล้วเนื้อสัมผัสต้องเป็นแบบนี้เนียนๆมันต้องเนียนต้องแบบว่า
มันจะ shiny มันจะแบบมีความเงาค่ะ
เงา แล้วก็แบบว่านี่
มันจะเป็นชึบไหลลงมาค่ะ
ประมาณนี้ใช่ไหมฮะ จะไม่ได้ยืดจะไม่ได้แบบแข็ง
ค่ะ
แล้วเราทำอะไรต่อครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราใส่ถุงบีบ
ใส่ถุงบีบโอเค
โอเคค่ะ
ครับโอเค ช่วยฮะ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค
คนค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะ
ช่วยครับ บีบ
บีบ
ก็คือไซส์นี้ป่ะครับ
ใช่ค่ะไซส์ตามที่เรากดไว้เลย
ใส่ตามอ๋อโอเคเราบีบเป็น3อันเลยเพราะเป็นหมู3 ตัว
ใช่เป็น3 อัน
โอเค หลังจากบีบเสร็จขั้นตอนการต่อไปก็คือการอบใช่ไหมครับ
เดี๋ยวต่อไปเราจะแปะตัวคุกกี้ข้างบนก่อน
อ๋อแปะก่อนแล้วค่อยไปอบ
ใช่ค่ะ
โอเค โอเคตอนนี้ก็นี่คืออะไรครับ
ก็จะเป็นตัวแผ่นคุกกี้ที่ผสมเนยแป้งแล้วก็น้ำตาลเข้าด้วยกันค่ะ
คุกกี้ โอเค
แล้วเราก็จะมาวางข้างบน
มาอัน
ตาม โอเค
โอเค
แล้วก็เสร็จแล้วค่ะอันนี้
เคลียร์อันนี้เคลียร์
เดี๋ยวนี้เราก็จะเอาไปอบค่ะ
โอเค ตอนแรกอะนึกว่า เอาชูทั้งก้อนไปอบแล้วค่อยๆตัดแต่เชฟเปเปอร์มีวิธีที่ฉลาดกว่านั้นคือเอาคุกกี้แปะเลยซึ่งเราก็จะได้ชูลักษณะแบบนี้ที่เหมือนมีฝา แล้วเราทำอะไรต่อครับ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาใส่ไส้ข้างในให้น้องค่ะ
ใส่ไส้เลยโอเค
ใช่ค่ะ ก็ตัวนี้จะมีส่วนประกอบก็คือตัวนี้จะเป็นตัว crunchy cashew nut ค่ะ
ตัว crunchy โอเคก็คือมีมะม่วงหิมพานต์มีอะไรอีก
ใช่แล้วก็ข้าวพอง
ข้าวพอง
มี crumble แล้วก็ white chocolate ค่ะ
crumble แล้วก็เป็น white chocolate หรือว่าช็อกโกแลตสีขาวนั่นเอง
ค่ะ
ใส่เข้าไปข้างในเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ปาดบางๆข้างใน
อืม
ตัวนี้มันจะช่วยเพิ่ม texture ความกรอบให้กับขนม
อืม
แล้วก็ชั้นถัดไปค่ะจะเป็นตัว pastry cream
โอเคอันนี้แหละ
วานิลา
ที่เรารออยู่
ได้ค่ะ
pastry cream นี่เรามีอะไรบ้างครับข้างในอืม
ค่ะก็จะมีไข่มีตัวนมมีครีมมีวานิลาแล้วมีวานิลาจึ๊ดๆอยู่ข้างใน
โอเค โอเค
แล้วก็บีบลงไปข้างในเลยค่ะ
อืม ทับตัว crunchy เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นชองทิยี่ค่ะก็คือวิปครีมที่ตีกับน้ำตาล
โอเค
แล้วก็จะบีบเป็นขอบรอบๆค่ะ
ครับ นี่คือเหมือนใส่ส่วนประกอบไปด้วยแต่งไปด้วย
ค่ะ
นะฮะเพิ่มวิปครีมให้ firm และ รสชาติหวานขึ้นไปอีกโอเคครับโอ้โหสวยครับ ขายได้แล้วเนี่ยอันเนี้ย ขายได้แล้วไม่ต้องมีหมูว่าผมขายดีแล้วอันนี้แล้วเราทำอะไรต่อครับ
ต่อไปเป็นน้องหมูของเราค่ะ
คืออยากจะทำแบบนี้บ้างอะข้างในมันคืออะไรอะครับ
ตัวนี้ข้างในจะมีสตรอเบอรี่เจลลี่กับสตรอเบอรี่มูสค่ะสองอย่างอยู่ข้างใน
โอเคสตรอเบอรี่มูสกับเจลลี่ข้างในใช่ไหมครับคือเราไปใส่
ใช่ค่ะ บอกใช่พิมพ์ค่ะแล้วก็วางน้องหมูตัวแรกค่ะ <laughs> น้องหมูตัวที่สอง
หมู โอเค น้องหมู โอ้ยน่ารัก โอ้น่ารักมาก วันนี้ Spy Chef เราบรรยากาศฟรุ้งฟริ้งน่ารักมากครับ
แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราจะโทษนะคะ
โอเค นี่คือ
อันนี้ตัวช่องที่เหมือนเดิมเราจะ
ตรงนี้เหมือนเดิม
ใส่หมวกให้น้องหน่อยค่ะ
อ๋อ โอเค คือเอาไอตัวชองตียี่เนี่ยเหมือนเป็น
เป็นกาว
ไปกาวแปะใส่หมวกให้โอเค ใส่หมวกแล้วแต่ว่าเอ๊ะ
ค่ะ
ดูล้น
ค่ะ เดี๋ยวนี้เราจะ
อันนี้คืออะไรครับ
เป็นดาร์กช็อกโกแลต
ของตุ๊กตานี่เบิกเนตรเป็นพิธีเบิกเนตรเนาะ โอเคเรียบร้อย
ค่ะ
น้องหมู3ตัว มีลูกตาแล้ว
เอาใส่ดอกไม้ให้น้องด้วย
ยังมีดอกไม้ครับอีกนะครับบอกแล้วจริงๆมาที่นี่ยังไงก็คุ้มเพราะว่าดูแบบส่วนประกอบเยอะมาก โอเค
โอเคค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะวางลงบนขอนไม้
plating
อันนี้เราแปะก้นให้น้องหน่อยกันลื่นค่ะ
โอเคเราชองดียี่เหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
แปะเป็นกาวโอเคนี่สารพัดประโยชน์มาก <coughs> โอ้ยกลัวกลัว กลัวหล่นโอเคโอเค
โอเคค่ะ
อันนี้เป็นใบแก้ว นะครับ เพื่อความสวยงามและครบครันของจาน อันนี้ก็คือ
อันนี้เป็นช็อกโกแลต crumble ค่ะ
เป็นช็อกโกแลต crumble เพื่อความสวยงามและทานได้ด้วย
ตัวนี้ทานได้
วันนี้อย่างที่บอกคือเราไม่ได้ทำเมนูเดียวแน่นอน ต้องขอรบกวนเชฟเปเปอร์อีกหนึ่งเมนูได้ไหมเพราะว่ามันยังมีอีกหนึ่งเมนูที่ผมเห็นใน IG แทบทุกคนอะที่มาที่นี่ต้องถ่าย มันคือเมนูอะไรครับ
เมนูปลาดาวค่ะ
เมนูปลาดาว นี่คือเมนูที่สองคือปลาดาว เราเริ่มยังไงครับ
ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มตัว base มันก่อนก็คือตัวมูสกาแฟค่ะก็เดี๋ยวอันแรกเราจะใส่ตัวครีมกาแฟที่เรา infuse ไว้เมื่อคืน
โอเค ครีมกาแฟ โอเคก็คือเราเอากาแฟเนี่ยไป infuse กับครีม
ค่ะ
คืนหนึ่ง
ใช่ค่ะก็อันนี้เราจะต้มให้มัน ร้อนแค่พอละลายตัวน้ำตาลได้
<coughs> จริงๆเมนูนี้คือ กัดเข้าไปมันต้อง feel ไหนฮะ
มันจะมีความเข้มแต่ว่ามีความสดชื่นจากตัวตรงกลางเวลากัดเข้าไปสมมติถ้าเรากัดแค่ตรงเขาเรียกอะไรขาปลาดาวใช่ไหมคะก็จะได้เป็นรสกาแฟกับความกรุบกรอบแต่พอไปเจอตรงกลางก็เจอไส้ที่แบบมีความสดชื่นซ่อนอยู่ตรงกลาง
อ๋อโอเค คือเวลาเราทำมูสมันต้องมีเจลาตินคือเจลาตินกับมูสเนี่ยมันมีสัดส่วนอะไรตายตัวไหมฮะ
มันขึ้นอยู่ด้วยว่าสัดส่วนในส่วนผสมคืออะไรสมมติถ้าเรามีช็อกโกแลตเราก็อาจจะต้องใช้น้อยลงอีกเพราะช็อกโกแลตมันก็เซ็ตอยู่ด้วยตัวของมันเอง
โอเค
หรือว่าถ้าแบบเราใช้นมกับครีมอะไรเงี้ยค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นเมนูพานาคอตต้าเฉยๆที่แบบทำง่ายๆแต่ว่าถ้าแค่เปลี่ยนนมกับครีมตัวเจลาตินก็ต้องสัดส่วนก็ต้องเปลี่ยน
อ๋อโอเคก็คือพูดง่ายๆคือต้องทดลองก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่มีอะไรในตัวโอเคตอนนี้ละลายละอ๋อ
อันนี้ละลายแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็จะผสมตัวนี้ค่ะมัสคาโปนของ อิตาลีค่ะ
โอเคอันนี้เป็นมัสคาโปนจากอิตาลี นะครับ
แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้าด้วยกัน
อ่า โอเค ก็ห้ามร้อนมากอยู่ดี ตอนนี้เห็นใช้วิสละวิสก็คือที่ตีไข่นั่นเอง
ค่ะ พอได้เสร็จปุ๊บเราก็จะใส่ตัวครีมเย็นสุดท้ายลงไป
อันนี้คืออะไรเอ่ย
เป็นครีมที่ไม่ได้ต้มค่ะ
อ๋อโอเค
เพราะว่าเราจะต้องเอาส่วนนี้มาวิปให้ขึ้นฟู
อ่าโอเค
อันนี้เราจะพอทำเสร็จเราจะพักทิ้งไว้ก่อนข้ามคืน
โอเค
ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือโมหรือว่าแม่พิมพ์
ค่ะ
ที่จะเป็นปลาดาวนั่นเองครับอันนี้มันดูแบบมัน
ค่ะ
realistic มาก
เพราะเราทำมาจากปลาดาวจริงๆค่ะจริงค่ะ
จริงเหรอ อันนี้คือเอาของจริงมาทำพิมพ์เลยครับ
ใช่ค่ะ
โอ้หลังจากที่ผ่านไปคืนหนึ่งนะครับวันนี้อีกวันหนึ่งแล้ว เราได้ครีมเราเรียกว่าอะไรฮะอันนี้มูส
กาแฟ coffee mousse ค่ะ
ขอทำได้ไหมฮะ
ได้เลยค่ะ
อันนี้คือครีมที่ ทิ้งไว้หนึ่งคืนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเวลาบีบก็บีบจากขาตรงนี้จึ๊บทีละขา
อ๋อโอเคเป็นรูปดาวอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่พยายามแบบบีบช้าๆแต่ว่าพยายามให้มันเข้าไปถูกร่องช่วงนี้ค่ะ
โอเคโอเค
ใช่
ได้ไหมฮะ
ได้ค่ะเพราะว่าเราต้องพยายาม fill ให้มันเต็มทุกจุด
อ๋อ โอเค
ของพวกนี้เวลาแกะออกมามันจะได้ไม่มีฟองอากาศค่ะเดี๋ยวเราจะเคาะให้มัน
ไม่งั้นมันเป็นร่องใช่ไหมครับ ได้อยู่นะฮะ
เข้าลงไปในพิมพ์
โอเค สมมุติว่า
โอเคแค่นั้นพอ
ได้โอเคแค่นี้พอ
แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะ ปาดพวกนี้ให้มันเรียบ
โอเค ได้ฮะ
ๆค่ะ
<coughs> ปาดให้เรียบ
ใช่ค่ะ
เพื่อให้มันเข้าไปทุก
ใช่ค่ะ
ซอกมุม
แต่ว่าตรงกลางเดี๋ยวจะมีไส้
อ๋อโอเค
ตรงกลางด้วย
เราเว้นตรงกลางไว้
ก็เดี๋ยวนี้ขออนุญาตนะคะใส่ไส้
ได้ครับอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็นสับปะรด compote ค่ะ pineapple compote ค่ะ
โอเค
อันนี้จะเคาะหน่อยให้
อืม
ไล่ฟองอากาศ
อืมโอเค อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้ก็คือฐานตัว crunchy ปลาดาวค่ะ
อ๋อ โอเค เราต้องมีฐานก่อน
ใช่
ซึ่งตัวคันชี่ก็จะเป็นข้าวพอง
ใช่ มันค่อนใช่ค่ะเป็นข้าวพอง
ใส่ไปอันนี้คือฐาน
white chocolate แล้วก็กดให้มันลงไปข้างล่างบางเบาๆใช่เสร็จแล้วก็จะเอาไปแช่ในตู้
กดเข้าไป เบาๆ
blast freezer พอมันแข็งเราก็ค่อยแกะออกมา
หลังจากแช่เย็นโดย blast freezer แล้วก็พ่นไอ้ที่พ่นเมื่อกี้มันคืออะไรอะครับ
เมื่อกี้เป็น white chocolate กับ cocoa butter ค่ะ
อ๋อโอเคก็คือเป็นช็อกโกแลต
ใช่ค่ะ
มี สีสันแล้วก็พ่นลงไปเลย
ใช่ค่ะ
หน้าตาก็จะออกมาสวยงามมาก เสร็จแล้ว2จาน Three Little Pigs กับ Starfish หรือว่าหมู3ตัวกับปลาดาวนั่นเองนะครับ ถามเชฟเปเปอร์นี่ว่าทำไมขนมมันต้องฝรั่งเศส
จริงๆเขาเรียกอะไรวัฒนธรรมดั้งเดิมของเขาอะค่ะการทำขนมมันเริ่มมาจากที่ฝรั่งเศสส่วนพวก base ต่างๆในการทำครีมการอะไรเงี้ยก็คือมาจากฝรั่งเศสทั้งหมดค่ะ
ก็คือพูดง่ายๆคือเป็นต้นกำเนิด
ใช่
ของขนมที่เราเห็นกันทั่วโลกเนาะรู้มาว่าเชฟเปเปอร์ก็จบที่ฝรั่งเศสมาเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ <laughs> ก็ไปเรียนที่โรงเรียนเล็กๆที่ฝรั่งเศสค่ะซึ่งเรียนที่นั่นเขาก็จะให้ฝึกงานในร้านที่ฝรั่งเศสเลยเราก็เลยสนใจโปรแกรมนี้ก็ไปที่นู่นก็ได้เรียน3เดือนแล้วก็ฝึกงานต่ออีก4เดือนหลังจากนั้นค่ะ
โอเคที่นู่นมันต่างกับที่เมืองไทยเยอะไหม
พอเราไปทำงานจริงๆเรารู้เลยว่ามันไม่เหมือนกับที่เราเรียนคือทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับว่าเราทำงานแล้วเราเจอประสบการณ์แบบไหนแล้วเราต้องแบบพัฒนาตัวเองไปในด้านไหนที่แบบในสิ่งที่เราต้องการจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
จานของเชฟเปเปอร์เนี่ยคือจะมีความ ครีเอทีฟค่อนข้างสูงเลย อย่างเช่นตัวเนี้ย Starfish ที่หลายๆคนจะเห็นแล้วคุ้นมาก ตอนที่คิดจานนี้คือยังไงครับ
อย่างปลาดาวเนี้ยค่ะ จะเป็นตัวที่เราไปเสิร์ฟในงานมิชลินกาล่าดินเนอร์ซึ่งธีมของปีนั้นนะคะ ก็คือจะเป็นกรุงเทพภูเก็ตพังงา แล้วอย่างภูเก็ตก็คือเขาจะดังในเรื่องสับปะรดแล้วก็ cashew nut อะไรพวกเนี้ยค่ะ เราก็เลยเอาตัวนั้นอะมาใส่อยู่ในเมนูของเรา แต่ว่าธีมปีนั้นก็คือ from sea to star เราก็เลยนึกถึงว่าจากท้องทะเลสู่ดวงดาว มันจะเป็นอะไรไปได้นอกจากปลาดาวถูกไหมคะ ก็เลยใช่
อ๋อ คือ เล่าก่อนว่าจานเนี้ยคือทำเพราะว่าอยู่ในกาล่าของงานประกาศมิชลิน
ใช่ค่ะ
คนที่เป็นเชฟหรือจะเรียนอะไรก็ตามความครีเอทีฟมันสำคัญมากจริงๆ ไม่ใช่แค่หน้าตาแน่นอน สำคัญที่สุดของอาหารคือรสชาติขอชิมเลยได้ไหมฮะ
เชิญเลยค่ะ
ชิมเลยช้อนน่ารักมากเอานี้ก่อนเนาะ
แนะนำให้ตัด
ไม่กล้ากินอ่ะ
ปึ๊บนี่จะได้เป็น
จริงเหรอตัดเลยเหรอ
ตัดเลยค่ะ
ไม่กล้ากินจริงมันสวยอ่ะ ขอโทษนะโอ้ยนี่ไง อันนี้คือ สับปะรดคอมโพสเนาะ นี่ อย่างนี้แล้วกัน นี่ ต้องดมติดดมมาก ชอบอะไรรู้ไหมครับชอบกาแฟกับสับปะรดครับ
ค่ะ
คือไม่ค่อยได้กิน combination นี้มากเท่าไหร่แล้วเราก็เลยเซอร์ไพรส์ว่า สับปะรดกับกาแฟ
อ่า
มันเจ๋งดีแล้วพอมันมี ขิง มันมี kick แปลกๆซึ่งอร่อยมากชอบมาก และที่ชอบที่สุดคือ รัมมะพร้าวฮะ ไม่แปลกใจเลยทำไมมีแต่คนสั่ง อันนี้อร่อยมากเลยแล้วอันนี้ล่ะ <laughs> แล้วอันนี้ล่ะ ขออนุญาตเปิดหมวกนะ ขอโทษนะ ไม่มีส่วนผสมของหมู
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแน่นอน นี่คือชูเนาะ ผมเป็นคน ไม่ชอบสตรอเบอรี่ แต่ว่าคือไม่ชอบสตรอเบอรี่เพราะว่ามันเปรี้ยวแต่อันเนี้ยมันโอเคเพราะมันมีมูส รู้เลยว่าวัตถุดิบดีมากไม่ใช่แยมสตรอเบอรี่แบบ ทั่วไปอันนี้คือทำเองถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่เป็นหมูที่กินแล้วสดชื่นที่สุดเท่าที่เคยกินมา หมูดีมากเลย มันได้เรื่อยๆนะมันแบบยิ้มๆเนาะอันเนี้ยมันคือ
มันเป็น experience
มันเป็น experience ซึ่งเป็น experience ที่ดีมาก แล้วก็มี dill ด้วยเมื่อกี้ไม่ได้ลอง dill แต่ว่า
ถ้าดิวทานกับสับปะรดจะเข้ากันค่ะ
จริงมากจริงมากลองแล้วไม่ได้กินซีโฟมเมื่อกี้ โอ้โหคืออันเนี้ย ลึกลับมากลึกลับแบบสมเป็นปลาดาว วันนี้เป็นวันที่ดีใจมากที่ได้เจอ เชฟเปเปอร์อีกครั้งหนึ่งแล้วได้มากิน ฝีมือเชฟเปเปอร์ที่เราแบบรอคอยมานานมากซึ่งแบบอย่างที่บอกก็คือเชฟเปเปอร์บอกว่านี่คืองาน edible art ซึ่งงานศิลปะที่กินได้ซึ่งใส่ตัวตนลงไปใส่ความตั้งใจและก็งานสร้างสรรค์ที่แบบมันดีมากก็ ขอบคุณมากจริงที่เป็นเกียรติกับรายการ Spy Chef นะครับก็ คือหลายคนก็อยากจะมาเป็นแบบเชฟ pastry ซึ่งเอาจริงๆนะในเมืองไทยอ่ะส่วนใหญ่คนที่จะเป็นเชฟทุกคนจะไปเป็น เชฟ cuisine หรือว่าเชฟอาหารคาวกันเยอะมากเลย pastry กับเชฟ cuisine มันต่างกันเยอะไหม
สำหรับเปอร์เปอร์คิดว่า pastry มันเป็นไปได้ทุกอย่างทุกอย่างเป็นไปได้
อืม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 
คือ เดี๋ยวนี้ไม่ว่าสมมติเราไปเรียน เป่าแก้วเรียนทำเซรามิกหรือเราสามารถเอามาทำเป็นขนมได้ทุกอย่างเราสามารถใช้แบบวิธีการหรือแบบ
อืม
อุปกรณ์บางอย่างก็มาจากอุปกรณ์ช่างด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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  อืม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  เป็นข้อดี ของการเป็น pastry chef ซึ่งวันนี้เรา ดีมากเลยเพราะว่าเราได้วัตถุดิบที่ดีมากก็คือไข่ที่สดมากๆแล้วก็ได้จานแล้วก็ creativity ของเชฟเปเปอร์กับเทปแรกของเราที่เป็นขนมซึ่งเป็นเทปแรกที่แบบสุดยอดน่าประทับใจมากวันนี้ต้อง ขอบคุณเชฟเปเปอร์จริงๆนะครับที่เป็นเกียรติก็ใครที่อยากจะ ฟินแบบผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นกับปลาดาวกับหมูสามตัวแล้วก็อีก เมนูเยอะแยะมากมายก็ตอนนี้สบายแล้วไม่ต้องแย่งกันละที่มหานคร Walk in ได้เลยนะครับวันนี้ Spy Chef ขอบคุณมากเลยจริงๆวันนี้ฟินมากไม่ว่าจะเป็นสาวๆที่ ชื่นชอบขนมหรือว่าหนุ่มๆที่ชอบความ creativity วันนี้เราลงตัวมากๆกับ Easy แล้วก็กับเชฟเปเปอร์วันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเรากินหมดแน่นอนนะเราชอบมากเลย
สนับสนุนโดย ไข่สดซีพีสดจริงจนจีบได้